Everybody put your hands up.
ถึงเวลาต้อง back home แล้วครับ back to Thailand
งานที่นี่บอกชอบ swim ไม่ว่ายน้ำกลับไปอ่ะ
เฮียไม่ได้เจอหนูนะหนูว่ายน้ำกลับอ่ะหนูโดนฉลามงาบไปก่อน
Appareil en mouvement. Tenez la main courante. Escalator.
แต่มัน
เราทำไม
impact มากเลย
เราก็เลยทำซุป Impact อะไรเราอยู่ปารีสอยู่ฝรั่งเศสว่า Impact Thailand อะไรไม่รู้ อ๋อ Impact เป็นกำลังใจให้ชินโอ้ไม่เอาไม่ถือผัดไทยกินดิไม่เอาถือทำไม
หนูแค่จะช่วยถือเฉยๆหนูก็เลยจะสังเกตนี่
อ๋อแค่ถือ อ๋อลืมเลยอันนี้ลืม
เฮียบังคับให้หนูใส่นะครับ
อ๋ออย่างนี้ไม่ดีละ
รอหนูใส่เองก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายน้อยกันไปนิดนึงก็อยากจะ
ว่าเราเสพดื่มด่ำความสุขกับสถานที่บรรยากาศ
ดื่มด่ำบรรยากาศอยู่ครับเพลินไปหน่อยเลยลืมถ่ายไปเยอะเลยครับก็ถ่ายเท่าที่นึกออกนั่นแหละครับ
พูดเล่น นะครับผม
ไปเจอกันที่ไทยนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ไทยครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะพวกเรา
พวกเรานี่คืออวยพรตัวเองเดินทางสวัสดิภาพนะครับผม
หนูกับเฮียทางสวัสดิภาพครับ